อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับมีตัวละครดาไคอัปเดตเข้ามาถึง สอง ตัวด้วยกันครับระดับ SSR EX นะครับ แล้วก็ยังสามารถอัพเป็น UR EX ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และเราจะรีวิวในส่วนของระบบ Workshop ใหม่ที่มีการจารึกเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับผม อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะเข้าในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ตัวละครดาไคที่เข้ามาใหม่มี สอง ตัวด้วยกันครับ หนึ่ง คืออันคาวครับ สอง คือฟอร์วอร์ดครับ แต่ผมขอพูดกันเลยครับว่าทั้ง สอง ตัวนี้ครับ ผมเชียร์อันคาวในระดับ SSR EX ที่สุดครับ ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆจะหา SSR ที่สามารถใช้ได้ยาวๆสักตัวหนึ่ง อันคาวตอบโจทย์กับเพื่อนๆแน่นอนครับ เพราะว่าใช้ได้ดีถึง สาม สีด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูครับว่ามีสีอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ สีส้มนะครับซันสเกิร์ตนะครับ จะมีในส่วนของ ฟอร์วอร์ด แล้วก็อันคลาวครับผม ต่อมาจะเป็น Moon Force ครับ จะมีส่วนอันคลาวกับ ฟอร์วอร์ด เช่นกันครับ สตาร์ไลท์จะเป็น ฟอร์วอร์ด ครับ ส่วน ไนท์ฟอร์ นะครับ ไนท์ฟอร์ จะเป็นอันคลาวครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะพูดถึงในเรื่องของ SSR EX ทั้งสองตัวนี้กันครับว่า ตัวไหนน่าใช้ไม่น่าใช้นะครับ เราจะพูดถึงในเรื่องของ อ่ะผมขออนุญาตเปิดโพยขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ อ่ะนี่เป็นตัวละครรองของผมนะครับ ในส่วนของดาไคนะครับ ผมจะแนะนำ ในส่วนของสีแดงนะครับ คืออันคาวจะต้องมาเป็นลำดับที่สองรองจากคอนูแลกครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากหาระดับ SSR EX มาใส่ในสีแดงสักตัวหรือสองตัว แน่นอนครับ ผมจะแนะนำหนึ่งคือคอนูแลกมาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองผมจะแนะนำเป็นอันคลาวครับ สลับสีแดงนะครับ อ่ะ ส่วน สีฟ้าครับ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งในตอนนี้ผมยกให้เป็น อันคาวครับ ที่น่าใช้ที่สุดนะครับผม อันดับหนึ่งอันคาวครับผม อันดับสองจะเป็นชีเกอร์ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังครับว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เป็นตัวพวกนี้นะครับ ผมจะพูดแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวอื่นๆ อ่ะสมมติว่าเออพี่ผมขออีกตัวได้ไหม ถ้าสีฟ้าผมแนะนำเป็นตัวนี้ด้วยเช่นกันครับ อ่ะลองสังเกตดูว่าทำไมผมถึงแนะนำ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนตอนอธิบายเสร็จนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของสีเหลืองครับ ซันสเกิร์ต ผมแนะนำอันคาวมาเป็นในลำดับที่หนึ่งครับ ลำดับที่สอง ผมแนะนำเป็นชีเกอร์นะครับ หรืออีกาครับผม ลำดับสาม ลำดับสามเป็นอะไรได้บ้าง อ่าไม่ใช่ผมขอขอเปลี่ยนนะครับ ลำดับหนึ่งเป็นอันคาวซันสเกิร์ตนะครับ ลำดับสองเป็น ฟอร์วอร์ดครับ ย้ำว่าลำดับที่สองนะครับเป็นฟอร์วอร์ดลำดับที่สามผมแนะนำเป็นชีเกอร์ครับ ส่วน ทำไมเดี๋ยวรอฟังกันต่อครับ สีเขียว สีเขียวจะมีในเรื่องของฟอร์วอร์ดเช่นกันแต่เป็นสีเขียวนะครับมาในลำดับที่หนึ่งครับ สองครับคือคอนสเตลล่าครับมาเป็นลำดับที่สองครับ แต่ถ้าเกิดสองอันนี้อันไหนมาก่อนก็ได้เพราะว่า stat มันใกล้เคียงกันนะครับสลับ ฟอร์วอร์ดกับคอนสเตลล่าครับอันดับที่สามผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ อ่ะสำหรับคนที่มาดูใหม่ผมจะบอกเลยว่าใส่เซตพวกนี้คุณเก่งขึ้นและแรงขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวที่สี่มีไหมไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว ตัวที่สี่พอขึ้นมาเป็น ยู อาร์ ครับ ยู อาร์ เออเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยเอ้ยพี่ทำไม พี่ไม่เห็นพูดถึง Forward สีอื่นเลยถูกต้องไหมครับ Forward สีอื่นเลยอ่ะมาดูกัน Forward สีนี้ ไม่แนะนำเพราะว่าตอน stat เป็นป้องกันครับแล้วก็ยังมีส่วนของตอนอัปเกรดเลเวลสิบสองเกี่ยวกับการ การชนะทางทุกคลาสครับเหมาะสำหรับสาย พี วี พี มากกว่าที่จะที่จะเอามาเล่น พี วี อี ครับผมจึงไม่แนะนำที่จะเอามาใช้ครับ ส่วน Starlight เป็นสายเวทเมื่อกี้ผมพูดอยู่ว่าใช้ได้เช่นกันนะครับใช้ได้เช่นกันสลับอันดับกับอันนี้เลยครับ ตีตีคู่มาเลยครับตีคู่มาเลยนะ อ่ะโอเคนะ ต่อไปครับผมจะพูดถึงในระดับ ยู อาร์ กันบ้างนะครับ ยู อาร์ ศิวะน่าใช้ที่สุดสำหรับสายเวทในตอนนี้นะครับอ่ะเอาเอาใหม่ ขอเรียงลำดับใหม่แล้วกัน อันดับที่หนึ่งคือคอนูแลกครับ ในตอนนี้นะระดับ ยู อาร์ อี เอ็กซ์ หนึ่งคือคอนูแลกครับ สองคืออันคาวศิวะครับที่น่าใช้ที่สุดนะ สามครับคือ คอสเตลล่าครับ สี่ครับคือเวอร์ดิสตาเจดอันนี้คือผมแนะนำในส่วนของสายเวทนะครับเวอร์ดิสตาเจด จะใช้ในบางสถานการณ์ในกรณีที่ว่าคุณต้องการ skill ของมันถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการเวอร์ดิสตาอาจจะ ลด tier ลงมาได้แต่อาจจะเป็นชีเกอร์ที่ขึ้นมาแทนนะครับ อ่ะถามว่าเพราะทำไมโอเคผมจะพูดให้ฟังครับแต่ว่าขออธิบายอย่างอื่นก่อนผมก็มีฟอนเน่ด้วยเช่นกันนะครับแต่เอามาแค่ตัวเดียวนะครับแต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นในหน้าดาไคของผมนะครับโดยที่ผมไม่ต้องพูดอะไรเลยว่าดาไคทุกตัวที่ผมใส่อยู่ เน้นไปที่เบส Base พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ครับ อ่ะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆในทุกระดับเลยครับ มันสามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ ตัว SSR ที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เช่นกัน ผมจะให้เพื่อนๆเน้นไปที่ base แล้วก็ all of percent มาด้วยครับ ส่วนเลเวลสายใยให้มองว่าเป็นของแถมนะครับสำหรับ SSR นะครับผม เห็นไหมครับ ที่ผมบอกหนึ่งครับทำไมถึงเป็นคอนูแลกครับ base เยอะครับ มี base อีกตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็มีคีตรงนี้นะครับ อ่ะเหมือนกันหมดนะครับ เห็นไหมนะครับ อ่ะหลายๆคนบอกพี่ถ้าเกิดผมไม่มีตัวพวกนี้ล่ะ ผมใช้ลิงแดงได้ไหมลิงแดงได้เหมือนกันครับ ให้ stat ที่คล้ายๆกับอันคาวครับ แต่แต่ base ข้างบนจะน้อยกว่า ตรงนี้จะน้อยกว่า แต่อันคาวผมแนะนำสามสีครับ ส่วนฟอร์วอตผมแนะนำแค่สองนะครับ ถ้าระดับ SSR นะครับ ผมแนะนำแค่สีเหลืองกับสีเขียวครับนะ ตามนี้นะ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ base อ่ะ เห็นชัดเจนนะครับว่าผมใส่แบบไหน อันนี้เอาไปใส่ตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ ต่อมาในระดับ UR นะครับ ก็ใส่สีวะทุกหน้าครับ เพราะว่าเป็น base เอ็ม เอ ที เค ที่ต้องเอามาใช้ครับ คนที่เล่นตามแน่นอนครับว่า damage เพิ่มขึ้นแน่นอน ต่อมานะครับจะพูดถึงในเรื่องของเวิร์กช็อปจารึกครับ เวิร์กช็อปจารึกอันนี้เพื่อนๆสามารถอัพเลเวลให้ตันได้เลยครับ ถ้ามีในส่วนของทรัพยากรที่เรียกว่า เหรียญมังกรอันนี้นะครับ อ่ะได้จากไหนได้จากการเปิดตู้นี่แหละครับผม อ่ะโอ้ยมีนี่ด้วยนะครับ ผมยังไม่ซื้อเลยนะครับ ผมซื้อก่อนนะโอ้สามร้อยแพงไปมั้ยเนี่ย ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวซื้อรายสัปดาห์แล้วกันนะครับ อ่า ได้จากการสุ่มตู้กาชามังกรด้วยเช่นกันนะครับผม อืม ตามนี้ครับ และถ้าเกิดเราทำเวิร์กช็อปมาแบบนี้เราทำอะไรได้บ้างครับ ถ้าเกิดเราอัพเลเวลนะครับ เราจะได้ในส่วนของ base พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Defense ถูกต้องไหมครับ ในส่วนข้างล่างนะครับ เราสามารถหาออฟโดยการรีได้เช่นกันนะครับ อ่ะ สามารถล็อกออฟได้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดออฟอันไหนสวยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ล็อกได้ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราสามารถใช้ได้เลเวลน้อยๆ ตามตามขั้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของจารึกมีไม่เยอะครับ จารึกนะ อ่ะ โอเค ผมคิดว่าก็น่าจะพอสมควรแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตเข้ามาใหม่ในอ่ะผมแถมให้อีกเรื่องหนึ่ง ผมลืมนะครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าทีมออกล่าแล้วกันครับ ทีมออกล่าถ้าเกิดเพื่อนๆตั้งทีมแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเรา on อยู่ในเกมสมมติว่า อ่ะอยู่อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ อันนี้ขึ้นว่าอยู่ในหน่วยรบ เราทำอะไรกับเขาได้บ้างครับ เราสมัครเข้าทีมได้เลยไหม ไม่ได้ อยู่หน่วยรบใครหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเชิญเขาอะครับ เขาจะเข้าทีมเราอัตโนมัตินะครับ อ่า เวลาเพื่อนๆไม่ว่างหรือไปไหนอย่างเงี้ยครับ ให้เขาออนตัวทิ้งไว้ได้ครับ เราสามารถลากเขาไปลงดันได้ทุกที่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ส่วนคอนเทนต์ต่างๆที่เข้ามาก็จะเป็นพวกแพ็ค อ่ะ แพ็คถ้าเกิดให้ผมแนะนำการเติมสักแพ็คนะ ก็จะมีในส่วนของอันเนี้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าซื้อ ส่วนพวกนี้ตามศรัทธานะครับ ว่าอยากซื้อไปรีหรือเปล่านะครับ ตามศรัทธาของเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ แล้วก็มีเติมเงินนะครับ เติมเงินครบ สี่จุดเก้าเก้า สามารถหมุนรูเล็ตได้หนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการเติมเงินนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆ กับพวกเรานะครับ <laughs> เป็นอะไรเนี่ย อยู่ๆก็เหมือนอะไรติดคอ <laughs> โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับ จะเป็นเกี่ยวกับอะไร รอติดตามชมครับ ผมขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับผม